มาดูที่ Wall Street นิดนึงครับ ตอนนี้ Wall Street เองเนี่ยก็ออกมารายงานนะครับ บอกว่าตอนนี้ First Republic เนี่ย เอ่อเริ่มโอเคแล้วนะฮะ เริ่มโอเคแล้วนะ The Group of Financial เริ่มโอเคแล้วในที่นี้คือมีกลุ่มทุนนะฮะ มีกลุ่ม Financial Institutes นะ has agreed to deposit thirty billion นะ to First Republic นี่มีกลุ่มทุนอ่า Financial Institutes นะฮะ รวมตัวกันเป็นกลุ่ม ร่วมกันฝากเงินเข้าไปอีก สามสิบ billion โอ้ก็ถือว่าเยอะนะฮะ สามสิบ billion ก็ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์ เข้าไปช่วยสภาพคล่องนะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีแล้วกันนะฮะสำหรับของ First Republic นะฮะก็แต่มีข้อแม้ว่าห้ามไป ไอ้ Signature Bank เนาะแล้วก็ First Republic ด้วยละมั้งห้ามไปยุ่งกับคริปโตนะ เพราะว่า รัฐบาลเขามาช่วยแล้วยังไงคุณก็ต้องห้ามไปยุ่งนะฮะสำหรับข่าวต่อไปนะผมอยากจะสรุปเรื่องนี้แหละนะครับเรื่อง Credit Suisse นะหลายคนอยากให้สรุปหน่อยนะสรุปนิดนึงแล้วกันเดี๋ยววันนี้อาจจะไปคุยกันที่ตั้งวงเล่าต่อนะแต่ Credit Suisse นะครับหลังจากผ่านทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเท้าความนิดนึงมีปัญหามาตั้งแต่เดือนสิบเดือนสิบแล้วนะขอเล่าแบบเร็วๆ ตั้งแต่เดือนสิบที่ liquidity หนักๆนะแล้วโดน drain ออกไปเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้น liquidity ที่ถูกถอนออกไปเนี่ยตกประมาณสัก เอ่อเก้าสิบกว่าป่ะอันนี้นี่นี่มีการมาช่วยแล้วนะของแบงก์ เอาเป็นว่าถอนแบบมหึมาแล้วกันนะในช่วงเดือนสิบที่ผ่านมานะครับแล้วก็เดือนสิบเอ็ด หลังจากนั้นเนี่ย ช่วงปลายเดือนสิบเอ็ดเนี่ย ตามรายงานของ ซี อี โอ เนี่ยก็ outflow น้อยลงแล้วก็ stabilize มากขึ้นแต่ยังติดลบอยู่ แต่ยังติดลบอยู่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่มันมีปัญหาตามมาก็คือไอ้แบงก์ต่างๆมันเริ่มแตก พอแบงก์ต่างๆเริ่มแตกมันก็มาประจวบเหมาะกับตอนที่กลตสหรัฐสั่ง ให้ delay annual report เพราะพบความผิดปกติ พบความผิดปกตินักลงทุนเดาไม่ยากครับที่ผมพูดให้ฟังไปแล้ว ก็คือคุณตกแต่งบัญชีนะฮะอะไรเงี้ยนะมันมันมันคิดแบบนั้นได้อยู่แล้วนะฮะคุณตกแต่งบัญชีไม่งั้นกลตไม่ไปแก้ตรงนี้หรอกนะฮะพอไปแก้เสร็จปั๊บเนี่ยมันเหมือน credibility มันเสีย มันเสียเลยนะ หลังจากวันนั้นที่เลื่อนเลื่อนไอตัว annual report เนี่ยโอ้โหหุ้นมันร่วงยับเยิน หุ้นร่วงยับเยินเนี่ยตอนนี้มันเหมือน เครดิตเอากลับมายากนะฮะแต่ด้วยความที่มันเป็นแบงก์เก่าแก่ระดับเป็นร้อยปีนะครับของสวิตเซอร์แลนด์ รัฐบาลสวิสปล่อยล้มไม่ได้นะปล่อยล้มเนี่ยถึงขั้นแบบประเทศพังนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีการพยายามพึ่งพาตนเองก่อนนะครับของ Credit Suisse เนี่ยด้วยการไปขอ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรขอกู้นะขอเพิ่ม stake ของนักลงทุนรายใหญ่สุดนะของธนาคารนะครับคือ Saudi National Bank ที่ถืออยู่แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปรากฏว่าเขาปฏิเสธนะฮะ Saudi ไม่เอาด้วยนะเนี่ย Middle East นะฮะ some customer นะครับก็ไม่เอาพอไม่เอาเสร็จปั๊บเนี่ย สุดท้ายใครกับก็ต้องเป็นธนาคารแบงก์ชาติมาอุ้มอีกแล้วนะก็ท่าเดียวกับฝั่งของเฟดเลยนะแต่เป็นของสวิตเซอร์แลนด์นั้นสวิตประกาศอัดฉีดเงินเข้าไปนะอีก ห้าสิบสี่ billion นะเป็น lifeline สบายแล้ว one นะครับคือชนะแล้วนะครับ Credit Suisse ก็คือได้ไป ทีนี้ได้ไปแล้วเนี่ย phase ต่อมามันน่าสนใจนะที่ผมกำลังจะวิเคราะห์ต่อไปเนี่ยอันเนี้ยเรื่องล่าสุดนะเมื่อวานมีการอัดฉีดเงินเข้ามาอีก ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เนี่ยมันเหมือนใส่ถังออกซิเจนเข้ามาถูกปะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะมันก็ยังมียุงแล้วก็ยิมไปยังมีไบกอนที่ฉีดอยู่นะครับถึงให้ถังออกซิเจนมาก็เถอะมันก็แค่ประทังชีวิตนะครับงั้นต้องใช้ถังออกซิเจนเนี้ย เอ่อทำอะไรบางอย่างนะครับเปิดหน้าต่างไล่ยุงอะไรก็ว่าไปกำจัดไบกอนนะว่าไปซึ่ง ภาพมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเมื่อวานนะมันมีการถอนจำนวนมากนะครับและแรงถอนจำนวนมากของใครรู้ไหมฮะจากนักลงทุนต่างชาติหมดเลยนะครับด้วยเหตุผลเดียวนะคือความกังวลฮะเพื่อนๆลองดูนะเนี่ยไหมฮะ cut back นะครับถึงแม้จะมีอะไรบางอย่างคลี่คลายมาแล้วเนี่ยทั้งเอเชียทั้ง Middle East นะทั้งยุโรปเนี่ยก็มีการถอนจำนวนมากนะครับ In the Middle East นะครับ some customer ask the bank to convert the cash into the treasury bill or bond นะครับไอ้พวกนักลงทุนใหญ่ๆคุณอย่าลืมนะ Credit Suisse เนี่ยมีแต่คนรวยฝากเงิน คนรวยนี่เขาฝากเงินกันเยอะมากเลยนะเขาเขากลัวว่ามันจะพังเอา ก็มีคำสั่งบอกเฮ้ยคุณ convert cash เป็นบอนด์เดี๋ยวนี้เลย เป็นบอนด์ให้ผมนะอาจจะไม่ถึงขนาดถอนออกมานะ แต่ว่าคุณ convert เป็นบอนด์เป็น bill เป็น treasury อะไรก็ได้ เพราะว่าผมไม่ไว้ใจ cash คุณละ เดี๋ยวหายนะไม่ได้ตังค์คืนนะครับ In German นะในเยอรมันเนี่ย Credit Suisse ก็มีสาขาที่เยอรมันนะ In German a wealth a wealth manager received inquiry uh, from the Credit Suisse client looking to shift deposits to his firm นะครับในเยอรมันนี่ก็อีกปัญหาหนึ่งนะคือถอนเลยนะครับเอา deposit กลับมา เอากลับบริษัทไม่ไม่เก็บกับคุณละเก็บกับคุณแล้วเครียดนะฮะก็มีทั้งเปลี่ยนจากเงินสดไปเป็นบอนด์มีทั้งถอนกลับมาเลยนะครับถ้าเราดูต่อนะคือความเชื่อมั่นเรียกยากมากเลยนะนี่ขนาดมีเงินเข้ามาช่วยสนับสนุน ห้าสิบสี่ billion แล้วเนี่ยยังตอบยากนะณจุดนี้ยังตอบยากว่านักลงทุนจะสบายใจแค่ไหนต้องรอให้มัน settle ก่อนนะแต่ตอนนี้ถ้าตามรายงานของ Bloomberg ล่าสุดเนี่ยแรงถอนโคตรเยอะนะครับโดยที่ถ้าเราไปดูในตัว คิว สี่ ที่ผ่านมาคือ quarter สี่เนี่ยโดนถอนไป หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า billion สวิสฟรังนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า billion ดอลลาร์นะครับแต่ว่า quarter สี่เนี่ยโหดมากเลยนะเอ่อ outflow net net เลยนะ net outflow คือออกอย่างเดียวเลยนะ นี่คือเอา inflow ลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ net outflow เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ we want to get all back we lost นะอันนี้คือทัศนะที่เมื่อวานเมื่อวันอังคารแล้วกันนะคุณคุณ Chief Chief Executive นะ Officer ของ Swiss เอ่อ Credit Suisse เนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์นะเราต้องการที่จะกลับมาเอ่อทวงคืนสิ่งที่เราสูญเสียไปกลับมาคือประมาณว่าทวงคืน ตลาดกลับมานะครับ แล้วก็ the bank has consistently said the sufficient ตอนเนี้ย ธนาคารเรามี liquidity แข็งแกร่ง เรามีเงินพอนะคุณถอนไม่มีปัญหาเรามีเงินพอ พยายามจะทำตัวปกตินะ A position stop back won't strengthen นะครับ แล้วก็ประโยคที่เด็ดก็คือว่า แบงก์ชาติสวิสอ่ะไม่ปล่อยไม่ปล่อยให้ เครดิตสวิสล้มหรอกงั้นไม่ต้องห่วงลูกค้าทั้งหลายจ๋าไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าแบงก์ชาติของเราเนี่ยไม่จะไม่ยอมปล่อยให้ แบงก์ของเราล่มแน่นอนนะงั้นกรุณาฝากเงินต่อไปไม่ต้องไม่ต้องถอนออกนะครับแต่ดูเหมือนเหตุผลเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะหนึ่งใน client เนี่ยออกมาพูดนะฮะบอกว่าอย่างนี้เลยฮะบอกว่าเฮ้ยประโยคนี้อยู่ไหนวะหาไม่เจอ มันมีอยู่ประโยคนึงนะ อืม experience อ่านเยอะแล้วมึนว่ะ <laughs> เอ่อ เอาเป็นว่าเดี๋ยว เอาเป็นว่าประโยคมันก็คือบอกว่าแต่แบงค์แต่แต่ลูกค้าต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเป็นห่วงครับว่าโอเคแบงก์ชาติของสวิสเนี่ยไม่ปล่อยให้เอ่อสวิสไอตัวเครดิตสวิสล้มก็จริงแต่ว่าเราอ่ะอยู่ต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นกฎหมายของคุณอาจจะไม่คุ้มครองคือสุดท้ายคนที่จะชดเชยก็คือบริษัทในประเทศที่อยู่ในสวิสแต่เราอยู่ต่างประเทศนั้นเราจะไม่ได้ชดเชยนะเป็นห่วงมากเลยอันนี้คือข้อกังวลของนักลงทุนต่างชาติมากๆว่าเอ้ยเครดิตสวิสจะเข้ามาอุ้มก็จริงแต่จะอุ้มเฉพาะคนที่ฝากอยู่ในในสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่านะฮะแต่อย่างเราเนี่ยมาฝากที่สาขาเรามีสิทธิ์โดนนะฮะแต่เดี๋ยวแตกก็คือหวยมาออกที่เรานะเราซวยอีกงั้นตอนเนี้ย ความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติค่อนข้าง drop จากรายงานของ Bloomberg เนี่ยนะ we are fully focused on providing a solution โอเค เอ่อ นั่นแหละนะฮะตอนนี้ก็คือสิ่งที่ ทุกคนเป็นห่วงกันอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้คือฝั่งของ client พูดนะฮะฝั่งของ banker ก็พยายามจะเรียกความเชื่อมั่นฝั่ง client ก็ ค่อนข้างจะเป็นห่วงว่าจะไม่คุ้มครองฝั่งของ international market นะฮะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพูดได้เลยยากว่ะตอนนี้ยากมากเลย คือมันเหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เวลามันมีปัญหาเป็นหนึ่งอย่างเนี่ยพูดอะไรไปหลังจากนี้ พิสูจน์ยากเลยนะครั้งหน้าบอกหมาป่ามาเนี่ย จะเชื่อกันมากแค่ไหน เพราะว่าในในมุมของลูกค้าเนี่ยเหมือนคุณตกแต่งบัญชีอ่ะเขาก็ไม่พูดตรงๆแต่มันก็ดูเหมือนอ่ะไม่ตกก็ได้แต่ว่ามันมี something wrong something wrong นะฮะเชื่อคนคนนี้ได้หรือเปล่าแล้วถ้าเราวิ่งมาแล้วหมาป่าไม่มาโอ้โหแล้วเราเสียค่ารถเยอะด้วยกว่าหมาป่ากว่าจะ กว่าจะวิ่งมาหาไอ้เด็กเลี้ยงแกะคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพนี้ทวงยากนะครับงั้นต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะถึงแม้จะได้ห้าสิบสี่ billion จากแบงก์ชาติมาแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนจะเรียกความเชื่อมั่นยากพอสมควรนะผมก็รอดูมาตรการต่อไปของ Credit Suisse ว่าจะดึงความเชื่อมั่นของลูกค้ากลับมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆ